สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Paranee SUKCHARee รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ห้าหนึ่งห้าแปด จากวิชาผู้นำกับการพัฒนาภาคการเกษตร และหัวข้อวันนี้ก็คือ การนำเสนอเกี่ยวกับผู้นำการเกษตรที่นิสิตชื่นชอบ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้กับนิสิตและเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก และผู้นำที่ดิฉันเลือกมาคือ ดอกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจ นักวิชาการและเกษตรกรต้นแบบ เป็นผู้พิสูจน์ให้เห็นว่าการทำเกษตรไม่จำเป็นต้องยากลำบากเสมอไป หากเราเข้าใจธรรมชาติและใช้หลักการเกษตรอย่างชาญฉลาด ในปัจจุบันเกษตรกรรมไทยกำลังเผชิญกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินของเกษตรกร การใช้สารเคมีที่ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือแม้แต่แนวคิดที่ว่าอาชีพเกษตรเป็นอาชีพที่ไม่มั่นคง แต่ดอกเตอร์เกริกกลับเป็นคนที่แสดงให้เห็นว่าเกษตรกรรมสามารถทำให้คนมีความมั่นคงได้ โดยการพึ่งพาตัวเอง ลดการพึ่งพาตลาด และปรับวิถีชีวิตให้สมดุลกับธรรมชาติ ประวัติและเส้นทางชีวิตของดอกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจ ดอกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจ เกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหนึ่ง เขาสำเร็จการศึกษาทางด้านวนเกษตรจากประเทศฟิลิปปินส์ หลังจากนั้นเขาทำงานเป็นครูสอนภาษาอังกฤษในหลายโรงเรียน นอกจากนั้นเขายังเข้าสู่วงการธุรกิจนายหน้าค้าที่ดิน และกลายเป็นคนหนุ่มที่ร่ำรวย แต่ความมั่งคั่งนั้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะวันหนึ่งเขาประสบกับปัญหาหนี้สินจำนวนมากจากการถูกโกงและตัดสินใจผิดพลาด ชีวิตที่เคยรุ่งเรืองกลับพลิกผันอย่างสิ้นเชิง เหตุการณ์นี้ทำให้เขาต้องกลับมาตั้งคำถามกับชีวิตว่าแท้จริงแล้วความสุขอยู่ที่ไหน แทนที่จะยอมแพ้ต่อโชคชะตา เขาตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยการเลือกเดินออกจากสังคมเมืองที่เต็มไปด้วยการแข่งขัน และหันหน้าเข้าสู่ภาคเกษตรกรรม ซึ่งเริ่มต้นด้วยเงินเพียง สองพันแปดร้อย บาท และผืนดินเล็กๆในจังหวัดสระแก้ว จุดเปลี่ยนสู่การเป็นเกษตรกรต้นแบบ การตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของดอกเตอร์เกริกไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขาเริ่มจากศูนย์ไม่มีความรู้ทางการเกษตรมาก่อน แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เขาก้าวผ่านทุกปัญหาได้ก็คือ ความเชื่อมั่นในวิถีธรรมชาติ เขาใช้แนวคิดปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปรับใช้ โดยปลูกต้นไม้กว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบ ชนิดในพื้นที่ สามสิบห้า ไร่ของเขา แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือ ดอกเตอร์เกริกสามารถทำให้ผืนดินที่เคยแห้งแล้ง กลายเป็นพื้นที่สีเขียวที่อุดมสมบูรณ์ และสร้างรายได้มหาศาลจากการปลูกไม้เศรษฐกิจ เมื่อกฎหมายป่าไม้ พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถูกปลดล็อก ทำให้เขาสามารถขายไม้ที่ปลูกในฟาร์มได้อย่างถูกกฎหมาย และมีมูลค่าถึง ยี่สิบ ล้านบาท หลักคิดสำคัญของดอกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจ หนึ่ง การพึ่งพาตนเองและลดการพึ่งพาตลาด ดอกเตอร์เกริก เชื่อว่าความมั่นคงทางเศรษฐกิจไม่ได้มาจากการมีรายได้มาก แต่เกิดจากการลดรายจ่ายให้เหลือน้อยที่สุด เขาออกแบบชีวิตให้สามารถผลิตอาหารเอง ใช้พลังงานจากธรรมชาติ และลดการพึ่งพาสิ่งที่ไม่จำเป็น สอง การทำเกษตรที่ยั่งยืนและไม่ทำลายธรรมชาติ แทนที่จะใช้สารเคมีเพื่อเพิ่มผลผลิต เขาเลือกใช้แนวทางเกษตรอินทรีย์ ปลูกพืชแบบผสมผสาน และสร้างความหลากหลายทางชีวภาพในฟาร์มของเขา ทำให้ระบบนิเวศกลับมาสมดุล และเกษตรกรรมสามารถดำรงอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาปุ๋ยหรือยาฆ่าแมลง สาม การสร้างมูลค่าจากต้นไม้เศรษฐกิจ เขาศึกษากฎหมายเกี่ยวกับไม้เศรษฐกิจ และนำมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกไม้ที่มีค่าสามารถตัดขายได้อย่างถูกกฎหมาย ผลงานและอิทธิพลต่อสังคม ดอกเตอร์เกริก นอกจากจะสร้างฟาร์มของตัวเองให้ประสบความสำเร็จแล้ว ยังถ่ายทอดความรู้ผ่านการบรรยาย สัมมนา และการอบรมเกษตรกรในโครงการ คนกล้าคืนถิ่น ซึ่งช่วยให้คนรุ่นใหม่กลับบ้านเกิดมาทำการเกษตรอย่างยั่งยืน และเขายังเป็นประธานกรรมการบริหารธนาคารต้นไม้แห่งชาติ ซึ่งส่งเสริมให้คนไทยปลูกต้นไม้และใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า โดยเน้นให้เกษตรกรเข้าใจถึงคุณค่าของต้นไม้มากกว่าการมองแค่ผลกำไรระยะสั้น ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพของเกษตรกรไทยที่ต้องเผชิญกับปัญหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สิน ความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติ และการพึ่งพาตลาดที่ไม่แน่นอน หลายคนอาจมองว่าอาชีพเกษตรกรเป็นอาชีพที่ยากลำบาก ไม่มีความมั่นคง และไม่สามารถสร้างความมั่งคั่งให้กับชีวิตได้ แต่บุคคลที่เราได้นำเสนอในวันนี้ ดอกเตอร์เกริก มีมุ่งกิจ เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนว่า เกษตรกรที่มีความรู้และความเข้าใจธรรมชาติอย่างแท้จริง สามารถสร้างชีวิตที่มั่นคงและยั่งยืนได้